สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดท่านใดที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม สามารถฟังคลิปนี้ได้หรือท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ 20-31 ตุลาคม 2568 อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ท่านจะมีโชคเรื่องอะไรมารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกขออนุญาตเตือนชาวราศีเมษนิดนึงเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวพระอาทิตย์ย้ายพอดีและจะมากระตุ้นความรู้สึกของท่าน ให้ท่านระมัดระวัง อารมณ์และคำพูดท่านจะเป็นคนที่อารมณ์สวิงหงุดหงิดโมโหง่ายปากไวใจร้อนฉะนั้นท่านจะต้อง ใจเย็นลงและจะต้องคิดทุกครั้งก่อนที่ท่านจะพูดนะคะควบคุมอารมณ์และคำพูดของท่านให้ดีๆระมัดระวังถ้าท่านนั้นพูดเพราะหงุดหงิดโมโหพูดเพราะอารมณ์ชั่ววูบระวังเรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลเสียกับตัวท่านจะนำปัญหามาให้ท่านไม่ว่าท่านจะอยู่กับคนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานลูกค้าหรือแม้แต่เวลาที่ท่านอยู่กับคนในครอบครัวนะคะ บางครั้งการที่ท่านหงุดหงิดโมโหง่ายก็ไม่ได้เกิดจากท่านเพียงฝ่ายเดียวช่วงนี้เป็นเพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ ท่านจะต้องติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตามีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยมันเหมือนกับว่าชีพจรลงเท้าบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะโดดเด่นมากๆมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นท่านใดที่ทำงานประจำท่านก็จะมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่างานจะค่อนข้างที่จะยุ่งและเยอะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบมีงานยากงานหินเข้ามามีงานที่มาพร้อมกับปัญหาเข้ามานะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าท่านสามารถจัดการ งานได้ดีผลงานออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมและท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนส่งเสริมท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านนะคะได้ทำงานที่สำคัญ ช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษพยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของานขอโอกาสขอโปรเจกต์นะคะถ้าท่านนั้นอยากจะนำเสนอไอเดียอะไรก็ตามกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่าท่านโดดเด่นด้านการงานท่านจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการงาน สิ่งใดก็ตามที่ท่านคิดว่าค่อนข้างที่จะยากเหลือเกินนะคะ ปัญหาก็ยุ่งปัญหาก็เยอะ แต่จำเป็นที่จะต้องจัดการให้ได้สำเร็จในช่วง 20-31 ตุลาคมนี้ ด้วยความพยายาม ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความไม่กลัวความเหนื่อยยากของท่าน ส่งผลให้ท่านมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน การแก้ไขปัญหา ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน เซลล์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ ท่านใดที่รับเหมาต่อเติมทุบทำลาย โอ้โห รับซ่อม service ต่างๆ โอ้ ช่วงนี้งานเข้ามาดีมาก แทบจะไม่ได้มีเวลาหยุดพักผ่อน แทบจะไม่มีเวลาได้ใช้ชีวิตส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ใครบางคน จะนำข่าวดีๆมาให้กับท่าน อาจจะเป็นคนสนิท คนใกล้ชิด หรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะนำข่าวดีนำงานดีๆมาให้ท่านทำ อะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดไม่ฝัน ไม่คาดฝันว่าจะได้ทำ ท่านจะได้ทำ มันจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้น ถ้าท่านกำลังตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามจะได้ทำ รอคอยสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นจะเข้ามาและจะเป็นข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจ รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวท่าน งานจะทำให้ท่านนั้นได้เงินมากขึ้น เงินไหลเข้ามามากขึ้น มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ฉะนั้นท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่า อยากจะทำเรื่องขอกู้ขอยืมเงินกับสถาบันการเงิน หรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับผู้หลักผู้ใหญ่กับคู่ครองคนรัก พูดคุยได้เลยนะคะ จะสำเร็จ ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนเยอะๆ และท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดส่วนหนึ่ง ท่านจะได้เงินนั้นมาใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นที่จะต้องจ่าย มีโชคลาภและข่าวดีจากทางไกลจากต่างประเทศ มีดวงได้เงินจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์จากต่างประเทศ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ท่านจะโชคดีเรื่องการเงินค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ และได้เยอะด้วย ถามว่ามีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างหรือไม่นะคะ ก็มีโอกาสได้ มีโอกาสลุ้นแต่ไม่เท่ากับการเงิน เพราะว่าเงินก้อนที่ท่านจะได้จะมาจาก การลงมือทำ มาจากการเจรจาการพูดคุย คือปาดเหงื่อก่อนจึงจะได้เงินมา เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษงานเข้ามาดี เงินเข้ามาเยอะพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่หรือว่าเป็นนักธุรกิจ ท่านก็มีโอกาส ได้รับข่าวดีด้านการเงิน ถ้าท่านกำลังคาดหวังและรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม เงินนั้นจะเข้ามาบ้านรถ คนอายุน้อยกว่าจะให้โชคให้ลาภนะคะ เรื่องราวที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับการเงิน แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ค่าใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับบ้านและครอบครัว หมดเงินไปกับการออกงานสังคม พบปะผู้คน ท่านใดที่มีบุตรหลานที่ยังเล็ก หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มขึ้น แต่ การที่ท่านจ่ายออกไปนะคะ จะเป็นการ จ่ายไปแล้วได้รับความสุขกลับมา ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานนะคะ ให้รางวัลพิเศษ เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จเรียนเก่ง มีข่าวดีนะคะ สอบได้อันดับดีๆ คะแนนเยอะๆ หรือไม่ก็ เห็นอะไรก็นึกถึงน้องหมาน้องแมวนึกถึงสัตว์เลี้ยงที่ท่านนั้นดูแลอยู่นะคะ ท่านจะได้พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยว จะได้ไปยังสถานที่ที่แปลกใหม่ จะได้ไปยังสถานที่เก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยไป แต่ว่าไม่ได้ไปมานาน ถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะพาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไปไหนก็ตาม และท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะได้ไปไหมน้องานก็ยุ่ง เงินก็ เริ่มที่จะเหลือน้อย สุดท้ายแล้วท่านจะได้ไปนะคะ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ท่านจะโชคดีมากๆด้านการเงิน หากที่ผ่านมาท่านการเงินติดขัดมีปัญหาต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลัก ช่วงนี้การเงินของท่านจะลื่นไหลมากขึ้นนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์มีข่าวดีๆด้านการเงิน อยากจะทำอะไรก็ตาม และคาดหวังเรื่องเงินเงินทองทองทำได้เลยนะคะ จะประสบความสำเร็จ โดยภาพรวมจะมีโชคลาภด้านการเงิน แต่ให้ระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง เพราะว่าท่านก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์ขึ้นเร็วอารมณ์สวิง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหงุดหงิดโมโหง่าย แต่ก็โกรธง่ายหายเร็วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ ถ้ามีใครก็ตามมาพูดจะใส่ท่านในมุมที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านเดินหนีไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปรับฟัง เพราะว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโชคดี แต่เอาเข้าจริงๆชาวราศีเมษถ้าไม่ถึงที่สุด ท่านก็ไม่เผลอไปปะทะคารมหรอกนะคะ โดยภาพรวมมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ